สวัสดีครับพี่น้องป้องไปเบิร์ดสุภูสุคนนะครับผมวันนี้อยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผม ไปใส่เนาะวันนี้ <laughs> ไปงานพี่น้องครับผม วันนี้ออกงานเจ้าภาพครั้งแรกหลังจากโควิดครั้งที่สองนะครับผม โควิดเทือสองครั้งแรกที่เราออกงานนะครับผมอยู่ที่ขอนแก่นอำเภอ ภูเรือนะครับ อ่าห่างจากสำนักงานประมาณสองร้อยกิโลเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานเนี่ยเด้อมือแรงครับผมสิเป็นยังไง <laughs> แต่ว่า มันก็เป็นบางพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะที่เล่นได้เล่นบ่ได้เนาะ อ่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่สีเขียวเล่นได้นะครับผม พูดนะพี่น้องของข้างหลังอ่ะ มารถส้นโตครับผมพี่น้องมือนี่ ของก็เต็มหลังรถเลยพุ่น ของเต็มหลังรถแล้วครับ ขนของมาอย่างพูนอยู่หลังกับเบาก็เต็มทั้งขาทั้งวีแชร์ เต็มเลยพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นรถยาก ก็เลยแบบ ต้องอาศัย น้องนะครับผมเขานั่นคือใคร น้องเต้ยรังสีมันนะ
สวัสดีครับผมเริ่มพี่น้องไปงานนำกัน
เมารถน้องเต้ยเลยพี่น้องนะครับผม <laughs> จัดการเมารถไปเลย
ของมันหลายหน่อย
ของมันหลายมันมันก็ก็ถือว่ามันเป็นเป็นเป็นงานเดี่ยวของดอกมันไม่ได้งานที่ที่
งาน งานเดียว
งานเดี่ยวเอาแบบเจ้าของสบายไปก่อน เพราะว่าเจ้าของกับบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ มันยังบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันว่ามันยังลำบากไปยากมายากจังซี่นะ มันไปได้ไหมได้แต่ว่าไปยากมายากมันยากผู้อื่นจังซี่นะ ถ้ามันไปนั่งรถตู้น้ำเพิ่นได้บ่ได้แต่ว่าสิยากผู้อื่น ยากอีหยังว่าติยากตรงที่ว่าของมันหลาย ใส่จะวีแชร์ใส่จะขาขาเดิน ใส่จีโอ้ โตนั่งที่นอนผ้าห่มโอ้หลาย <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องโอ้ยสั้นจังหน่อยนะเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้กำลังออกมาจากบ้านพัก อ่าหินเหล็กไฟนะครับ ขบวน รถ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์กำลังกัดด่ากันไปครับผมพี่น้อง ใครเห็นรถน้องเต้ยจำได้ทักเลยนะครับผมกับน้องเต้ยสองคนนะครับ
เอ
<laughs> ไปกับน้องเต้ยสองคนนะครับผมอยู่ที่บ้านอย่างคือ
อ ไอ้ ยังวะ
มองที่ไปเนี่ย
จำไม่ได้
ภูเรือพี่น้องจำเลยผมเลยผมจำเลยแต่ภูเรืออำเภอภูเรือเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านผู้เรื่อง
นะครับผมอันคันพี่น้องอยากหู้มองสถานที่จริงๆนะให้ไปดูในโพสต์ของบอสแพรวพราวนะครับผม อ่าผมไปตามหน้าที่ <laughs> บ่ฮู้มองไปน้ำก้นย่างเดียวนะครับผม เอา รอติดตามว่า ออกงานออกงานแรกจะเป็นยังไงพี่น้อง ที่สำคัญแมสกับเจล เจลล้างมือพี่น้องต้องติดตัวตลอดนะครับผม ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้นะครับผมจะบอกเป็นแมสเป็นเจลนะครับผมติดตัวตลอดนะครับ อ่ามาพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศว่า ออกงานครั้งแรกออกงานเจ้าภาพครั้งแรกจะเป็นยังไงครับผมติดตามบรรยากาศกันเลยนะจ๊ะ
ว่าเมนหาเสีย
ถึงแล้วนะครับผมพี่น้องถึงงานเรียบร้อย งานอยู่วัดโอ้
โรงเรียนครับ
อยู่โรงเรียนโรงเรียนนะพี่น้องนี่ มาหอเด็กน้อยเลิกโรงเรียนพอดี นะผม นี่ น้องแมนผู้ดูแล พอลุงผู้ดูแล
ครับสวัสดีครับ
นี่น้องแมนพอลุง
ครับสวัสดีครับ
ผู้ดูแล ผู้ยกไข่ขึ้นเวที ผู้เอาไข่ขึ้นเวที ผู้เอาไข่
ยังดูแลไผต้องผู้ดูแลต้องช่วย
ผู้ดูแลกับป่วยกันเป็นหยังน้องแมน น้องแมนเป็นหยัง
ออกคอนทองมา
เขาอันนี้หยัง
เป็นตุ่มเป็นตุ่ม
เป็นนั่นนี่หยังก็
ซุกอีไซ
อืมน้องแมนเป็นนั่นอยู่กับทั้งทั้งผมอ่ะทั้งไอ้ทั้งกะงอนนะพี่น้อง ทั้งหัวปวดแก้ปวดหัวพี่น้อง
ลุกบ่ได้เลยมึงว่าลุกบ่ได้
อืม โอ้น้ำวนน้องเต้ยลังสิมัน
คุณแม่มาเลยดิ
คนขับรถให้ผมเนาะ
ว้าเลยไหม
น้องตาต้า ตาต้าชาแนลครับ อะไรครับพี่ น้องกระตองน้องระดา
สวัสดีค่ะ
ตายมึงตาย
สวัสดีค่ะแพรวพราวค่ะ แพรวพราว
เจ้าเปล่า
เริ่มมา
เฮ้อเอียงเอียง ดื่มน้ำก่อน
หันหลังใหายอยู่นี่เป็นน้องยีน
ก่อนนะจ๊ะ
ทั้งพี่อัน
ไอ้ยีนไอ้ยีนก็ยีนยิ้มเลย
ไอ้น้องน้องกลิป
ยิ้มยิ้มมาเลย
น้องกีบอ๋อสวัสดีค่ะ
อืม
ไอวินบอกว่าเอาเอานี่มา
กวินครับผม
น้องวิน
เกียร์ถือต้องกันที่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบลลี่นะจ๊ะ ตั้งหุ่น
เริ่มไหม
หุ่นน้องเปิดช่องใหม่ฝากเลย อันนี้ยังก็น้องยังก็ น้องบิวตี้ ฝากช่องฝากช่องเลย
ฝากช่องน้องบิวตี้ชาแนลด้วยนะคะ
น้องบิวตี้ชาแนลเปิดใหม่นะจ๊ะ
ถือต้องกัน
พี่น้องติดตามให้กำลังใจครับผมบรรยากาศ บรรยากาศนะครับผมพี่เป็นเวทีเป็นเวทีกลางเลยพี่น้องเวทีกลางนะครับผม
ถือว่าเป็นอะไรนี้
เวทีกลางนะครับมื่อนี้
เริ่มไหมชวนเคียวอีก
นะครับผม ติดตามไปที่ละช็อตละช็อตละช็อตตอนนี้มาถึงแล้วกับสิมี รถรถแดนเซอร์นะผมรถแดนเซอร์ทีมงานแดนเซอร์แล้วก็รถอ่าผมก็เตยลังสิมัน ผมก็เตยลังสิมันมาถึงแล้วก็ รถเหลือรถนักร้องกับรถบอสนะครับตอนนี้ยังไม่มาถึงอ่ะรอติดตามพี่น้อง บัดเนี่ยเป็นยังก็
ตายารถขั้นวังหันวิกว่ากะอันแต่แต่เกิดอุบัติอันประสบอุบัติเหตุเนาะก็แค่บอกกี่งานแล้วก็มางานนี่งานล่าสุดแต่แต่ถือโควิดก็ยังมาอันเฮ็ดให้กูใจควันผวาอ๋ออยู่บ้างเดี๋ยว
เดือดตื่นไหม
เสดิร์ดอะเมื่อกี้สนุเสดิร์ดเลยน่ะ
ไม่ที่มีไม่ใส่
ฮะ ยังก่อน
ไม่ที่มีใส่ก็คือหัวเสด็จ
เอา เล่นมุกอย่างนี้
มันเป็นแบบนี้ในสายของผม
รถนักร้องมาฮอดแล้วนะครับ
โอ้ยฉันบอกลงมานี่ฉันบอกไทยตบ
ถาม ถามนานาเบิ้งนานาพี่นานา
ระวังไปพิมพ์นะแชท
มันหามาผีมาผี
เป็นไงไปบ่ได้ดิ
เดี๋ยวไม่ใช่หน้าแดงเอามงกุฎไปข้างหน้าเนาะคำว่าไม่ต่ำมังหันกระมงกุฎกับข้องสกระเด็นมาใส่หัวแล้วก็มงลงพอดีนะแล้วก็เขาวัด
เอา
เขาวัดเขาเลย
อ๋อ
บ่ได้ไปโรงพยาบาลดิ
เขาสิมาซนเขามันไหม
แม่นเขา
ใช่มาแรงมาก
ไม่เปรี้ยวถอดหัววีแล้ว
เหยียบเหยียบมาแรงมากโค้งหักศอกไม่ผ่อนเลยค่ะ คือเหยียบใส่โค้งเลยอ่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มัน
แทงอยู่เงี้ย
ตั้งแต่มันสิโค้งอ่ะก็เห็นแล้วแล้วก็ทวงแล้วว่าเอ้าบักนี้มันคือมาไวแท้
เราก็เลยชะลอรถไง
ก็เลยชะลอก็เลยแบบว่า
ให้ใหม่
ถอย
คืนนี้
เออแล้วมันก็มาอีกแล้ววันนี้มาที่ฮอดมัน
คือโลนครับโลน
เลยโค้งมาแล้วอ่ะแล้วมันหักลบเขารถมันสะบัด
ขับขับรถแนวไหน วูบวูบแบบวูบวูบไปอย่างเงี้ยเหมือนมันคิดว่ามันแข่งรถอยู่ในสนามหรือเปล่า
ตกใจจะผมหล่นมาเลยพี่น้องตกใจจะผมตกปกหนึ่ง
โอ้ยขับจีตกใจโดนปานนี้ก็คงสิบ่บือ
ย้อนออกมาไปเอาไปแดกแซนทอดไข่นั่นแหละ
ลองดูตารางเหลืออยู่บ่
เดี๋ยวอุ้ยมากกันมากกันดีนะ ดอก อุ้ยอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวมันดีกว่า
นั่นนั่นนั่นอะไรงงมาก
ปวดตรงไหนคะไอ้ ปวดที่ไหนคะอะไร
แล้วรถบรมได้จังสิ
ตรงไหนเนาะ
หน้าคำมันโดนของมากแม่หนาคำ
มันถึกมันถึกแสงไง
เออมันย้อนแสงไปยืนทั้งพี่บ้างมันมันจะค่ำบ่ห้าค่ำต้องไปเสียเคาะได้น่ะ ไปทั้งพี่มาทั้งพี่ไหม มาทั้งมาทั้งพี่มาที่
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
สี่สิบสอง
ตอเหล
เอาไม่ถามก็ตอบตรง
แต่ใครหน่วยหนึ่งกับใบใบละ
แต่แต่นมหน่วยหนึ่งฟังอีกสามสิบล่ะแต่นมฟังเดียวกับสามสิบล่ะ
อีกแล้วค่อยอีกร้อยห้าสิบ
เอา
มึงหน่อยมาแล้ว
ดูว่าแต่หนามันกับสี่สิบโลแหละแต่ดอก
อีตา
อีตาใครหามอีกห้าสิบอีนี่ค่อยอีกห้าสิบร้อยไปละเนี่ย
อเซสซอรี่วะ
เอออเซสซอรี่บ่รวมนม
กระห้องแล้วมันก็ปกติอยู่แล้วปะ
เอาทอง
วันนี้แบบว่าโซฮิปฮอปเดินนะคะ
เออเพราะหนาลืมหรือเปล่าไอ้ห้องไปแต่งแล้วก็ลืมนะ
กูยังลืมหรอกู
เป็นมดแดง
ฉันฉันเขียนไว้อยู่ได้สแตงไว้นะ
มักเมียเขาเอ้าถ้าเป็นกระเทย
โอ้ยผมไม่อยู่ตรงนี้แหละหายไปทั้งคนเดิมไอ้กระเป๋าเงินไอ้ใส่
เอาอีเดียมากี่ขโมยเงินเองมันกับขโมยสี่หมื่น
เพื่อนนั่นที่ให้เย็บมาไล่ให้
นมใหญ่ใครตรงต้น
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปเบิร์ดสมุทรสกุลนะครับผมช่วงนี้นะครับผม อ่า <laughs> กะถึงงานเรียบร้อยโชเฟอร์ใหม่ครับผม
ครับ
โชเฟอร์ใหม่ มากับมากับอาจารย์เต้ยลังสิมันในมือนี้ครับ
สวัสดีครับผม
คุณอ่ะรถพิเศษข่อยเจ้าว่า เออแต่ว่า ไป ไปโซตายเลยดิไปก็อยากมางาน คนเคยไปเคยมาเนาะพี่น้อง เอาพูดละพูดละพูดละความวุ่นวายทั้งหลังพี่น้อง เตรียมทำการแสดงแล้วพี่น้องครับผมหนึ่งทุ่มตรงโดยประมาณที่งานเปิดมาทำการแสดงนะครับผมเสียงทองฟินแลนด์เต็มวงนะครับผมวันนี้แต่เวทีมาชุดกลางนะครับผมอาจารย์ พูดอ่ะ อาจารย์โชค
ฟอนได้แล้วบอกหันนี่
ฟอนได้
ฟอนได้แล้ว
ยืนฟอนน้อยหนึ่งพี่น้อง อยากฟอนไหล ฟอนว่างามดอก เธอฟอนไปเลยละเอาละพี่น้องนะครับผมขอบคุณกับคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกชมรมนะครับผม นะครับผมเอาเสียปลั๊กไว้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องนะครับผม หุ่นสี่อ่ะ
ต่อปลั๊กไฟก่อน สวัสดีค่ะ
พี่น้องเสียบปลั๊กไฟแป๊บหนึ่งเด้อครับ เอา ชาร์จบงชาร์จแบตชาร์จการน้ำห้อนพี่น้องเตรียมพบขา นะครับผมเตรียม ความพร้อมสิเปิดม่านทำการแสดงเราเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เราใส่ปลั๊กตัวนี้
เปลี่ยนว่าเปลี่ยนบ่เปลี่ยนว่าสนะ เปลี่ยนบ่
เพื่อนรู้สึกต่อปลั๊กตัวนั้นมัน
เปลี่ยนเลยบ่ โอเคพี่น้องนะครับผมเพิ่นก็มาวัดอุณหภูมิเด้ทั้งอสมเพิ่น มีทีมงานมาวัดอุณหภูมินะครับผมจังดีนะครับผมเอาสำนีละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะเดี๋ยวจะได้แสดงแล้วพี่น้องครับผม ขอบคุณที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับคลิปนี้สวัสดีครับ